จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดช่องว่างนะครับช่องว่างของอะไรช่องว่างของเทคโนโลยีกับช่องว่างของความชำนาญในแต่ละอุตสาหกรรมของคนไทย ผมมั่นใจว่าถ้าเราพูดถึงความชำนาญนะครับในแต่ละภาคส่วนอุตสาหกรรมที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน healthcare ทางด้านโรงงาน ทางด้านค้าปลีก ทางด้านการเกษตร หรืออีกหลาย ๆ อุตสาหกรรม เรามีความชำนาญ แต่พอ เอ ไอ มันเข้ามาเนี่ยเราจะเอาความชำนาญปัจจุบันเนี่ยผ่านตัวกลางที่เป็น เอ ไอ วิ่งเข้าไปสู่เทคโนโลยีอีกหลายตัวเลยนะครับ เพื่อสร้างองคาพยพทั้งหมดให้เป็นระบบนิเวศที่มีความชำนาญ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่นำสมัย แล้วก็สามารถตอบโจทย์นะครับของประเทศไทยได้ด้วย เพราะว่าการเริ่มต้นนะครับเล็กๆ ในแต่ละองค์กร มันคือจุดเริ่มต้นนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ระดับภาคอุตสาหกรรม หลังจากพัฒนาไปสู่ภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นภาคระดับประเทศ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะนำเอาความชำนาญทั้งหมดเนี่ยควบรวมกับเทคโนโลยีปัจจุบันโดย เอ ไอ เป็น center แล้วก็ช่วยพัฒนานะครับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพื่อให้เราสามารถยืนหยัดนะครับแล้วก็แข่งขันนะครับแล้วก็ตอบโจทย์โลกในปัจจุบันได้ให้ประสบความสำเร็จนะครับแบบยั่งยืนครับ